อยู่ๆรถสั่นขับมาเมื่อกี้นะ นอกจากเครื่องจะสั่นแล้วรอบตกแล้วก็เร่งไม่ขึ้นด้วยนะนี่นะดูขวดสั่น ไม่รอช้ารีบเปิดฝากระโปรงเช็คคอยทีละตัวนะครับ คอยตัวที่ 1 น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ ไม่สั่นอะไรเลย ถ้าดูตัวที่ 4 จะสั่นแบบนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับ ลอง test ดูได้เลยนะ ตัวที่ 1 มีปัญหา เดี๋ยวเราจะสั่งออนไลน์กันเลยนะครับ สั่งคอยมาเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้นะ วันรุ่งขึ้นคอยก็มาส่งแล้วนะครับ นี่คือหน้าตากล่องของคอย Denso แท้และตัวคอยเป็นแบบนี้นะ ใครสั่งมาแล้วไม่ใช่หน้าตาแบบนี้น่าจะเป็นของปลอมแล้วนะครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ ถอดคอยตัวเก่าทิ้งไปเลย แล้วก็นำคอยตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วเสียบปลั๊กฟังเสียงดูนะครับ จะเห็นว่าเครื่องกลับมานิ่งทันทีเลยนะฮะ แล้วก็เรามาใส่น็อตเหมือนเดิม ก็โชคดีนะครับที่มีปัญหาในจุดที่เราดูแลและเปลี่ยนอะไหล่เองได้นะ สังเกตที่ขวดน้ำขวดนี้นะครับ ไม่สั่นเหมือนเมื่อกี้แล้วเนาะ แล้วก็รอบเครื่องก็ไม่สวิงนะครับ ตอนนี้นิ่งมาก